อุ้ยเจอท่อเจอท่อเจอท่อกลางถนนมีกุญแจ
มีกุญแจเหรอ
เออ
เปิดเลยเปิดเลยท่อไหนวะอ๋อเห็นแล้วเปิดเลยเปิดเลย โอมพี่ไปแล้วนะ
โอมา
โอมอยู่ไหน ไม่มีใครปรึกษาโอมอยู่ไหนวะโอมงอนเหรอโอมพูดหน่อยทำไมมันไม่พูดวะดิดบักแน่เลยมาแล้ว
ทันทันแหละตีทีหนึ่งก็ไม่เป็นไร
ไอ้พวกชั่วทิ้งกู
ทำไมต้องมี
ก็บอกว่าออกท่อออกท่ออะ
โอ้โห
ไม่ตอบ
กูกำลังแบบหาเครื่องปั่นแบบคิดว่าจะออกพร้อมกันเปล่าทิ้งกูหมดทุกคนเลย
เมื่อกี้
กูพูดกันแล้วแล้วโอมไม่ตอบเลยอ่ะ
กูกำลังแบบ
เดี๋ยวข้าม
ทีมต้องการความคิด
กำลังจะบอกเลยให้เราว่าอย่าเพิ่งเปิดอะไรแป๊บนึงเพราะว่ากำลังจะหาของพอเจอกล่องอ่ะทีนี้ปุ๊บ พอบอกว่าเปิดเลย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 เอาทิ้งกูอ้าว
อืม
แล้วกูไงกูก็มาหาปั่นเครื่องตอนแรกเราจะหาปั่นเครื่องเอาปั่นเครื่องไม่ได้อีก
ไม่ได้ยินเลย
มันทุบท่อทิ้ง
มันกระทืบท่อ
กูก็แบบโอ้ชิบหายแล้วกูท้อใจจริงๆ
กูท้องแข็งไปหมดแล้วเนี่ย
เป็นความผิดที่แบบฆาตกรมันไล่มาประชันชิด
เออมันรัดเลยเออ